สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Tida Channel เช่นเคย วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนเวลาเที่ยงทั้งหมด 15 จังหวัดด้วยกันนะคะ เริ่มที่กาญจนบุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครนายก ปราจีนบุรี นครราชสีมา หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ จันทบุรี เพชรบูรณ์ ชลบุรี ตราด และแพร่ค่ะ หลายๆจังหวัดรอฝนอยู่นะ เพราะหลายๆท่านมาคอมเมนต์ว่าข้าวแห้งตายเกือบหมดแล้วค่ะ เพราะฝนไม่ตกมานานมาก บางจังหวัดก็บอกตกเล็กน้อย ไม่ทันจะได้น้ำก็อยู่เสียแล้ว ต่อไปค่ะ Tida Channel จะมารายงานในส่วนของเพื่อนๆ ช่อง Tida Channel มาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แม้ฝนจะตกที่จังหวัดของท่านแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะมารายงานให้เพื่อนฟังนะคะ คุณ HTH ชัยวาน จังหวัดอุดรธานีมีฝนกระปิดกระปอยนะคะ คุณเพชรน้อยบอกน้องไผ่ตกแต่ตกไม่แรง ขอให้ตกไวๆนะคะ คุณเพชรน้อย คุณวันเพ็ญบอกอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ตกแล้วแต่ยังไม่มีน้ำหว่านปุ๋ยค่ะ คุณธนากรบอกว่าอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรตกนิดหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะ คุณสุพัฒน์บอกว่าสุรินทร์มืดเฉยๆแต่ไม่ตกครับ คุณพลนะคะ บ้านพลฝนตกนิดหน่อยไม่เห็นน้ำครับ ถัดมาค่ะ คุณสนิทบอกว่าอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลยครับ คุณยนต์นะคะตำบลบ้านไทยอำเภอเขื่องในอุบลตกทุกวันแต่ฝนตกแบบไม่เต็มใจตกแป๊บเดียวก็หยุดค่ะ คุณอินตำบลจอมศรีเชียงคานฝนตกแล้ว คุณภูนทรัพย์บอกติดตามครับวันนี้ครึ้มครับขุขัน ถัดมาค่ะ คุณไก่น่าจะอ่านถูกนะคะ ถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยด้วย ในตอนนี้ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ครับ คุณ F นะคะ บ้านตาเสาตำบลตาเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์มีแต่ฟ้าครึ้มฝนยังไม่ตกเลย คุณชลิตาบอกว่าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ฝนไม่ตกค่ะ ข้าวรอฝนนะคะ คุณเบญจาบอกว่าเกษตรสมบูรณ์ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับ ข้าวกำลังจะแห้งตายแล้ว ขอให้ตกไวๆนะคะ เอาละค่ะ แอดเป็นกำลังใจให้ไปคาดการอะไรไม่ได้กับฟ้ากับฝนนะคะ บางทีเหมือนบ้านเราฝนจะตกฟ้าครึ้มมาแล้ว สักพักลมพัดเมฆฝนหายแวบไปกับตา ก็ฝนไม่ตกเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ฝนตกไวๆนะ วันนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย